มันไม่ใช่ยุงธรรมดา เพียงแค่เห็นมันยื่นออกมาสี่หลอดเข็มลมหายใจเดียวกันเจาะผิวของผู้หญิงได้อย่างง่ายดาย หลังจากพบหลอดเลือดที่เหมาะสม มันถ่มน้ำลายใส่ข้างในก่อน ทั้งการป้องกันการแข็งตัวของเลือด และมีผลการดมยาสลบจำนวนหนึ่ง ผู้หญิงไม่รู้ตัว มียุงที่ข้อมือของตัวเอง 1 นาทีผ่านไป ท้องของมันค่อยๆ ขยาย ปริมาตรกลายเป็นสี่ห้าครั้งก่อน หลังจากดื่มกินจนอิ่มแล้ว ยุงทิ้งซองจดหมายสีแดงเก๋ไก๋ออกไป พายเรือผ่านทะเลสาบอันเงียบสงบ ยุงบินเข้าไปในป่าทึบในระยะไกล มันเจาะเข้าไปในถ้ำ ตกทับใบไม้ สัตว์ประหลาดที่อยู่ใต้ใบไม้ในเวลานี้ พ่อแท้ๆ ของยุงตัวนี้ มันชักกล้องหัวเปิดใหญ่ปาก ยุงเข้าใจบินมา หยดเลือดที่เพิ่งดูดเข้าไปในท้อง หลังจากเลือดเข้าปากสัตว์ประหลาดแตกสลายอย่างรวดเร็ว เหลือเพียงกองเม็ดเลือดแดง เมื่อมอนสเตอร์พ่นปรสิตนับไม่ถ้วนออกจากหนวด พวกมันเกาะติดกับเซลล์เม็ดเลือดแดง หลังจากอ่านถึงปัจจัยทางพันธุกรรม เพียงแค่รีบสลายตัวและจัดระเบียบใหม่ หัวใจมนุษย์ถูกประกอบขึ้นด้วยการจัดส่งที่แข็งแกร่ง กิจกรรมการคัดลอกหลักเร่งรัดต่อไป กระดูกสันหลัง สมอง แขนขา หัวกะโหลกศีรษะอย่างรวดเร็ว ในขณะที่บิวตี้เบรกสิ้นสุดลง เก็บของและเตรียมออกเดินทาง เธอรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างตามมา ดังนั้นความอยากรู้อยากเห็นมองไปรอบๆ